เฮ็ดยามมื้อแลงครับ อากาศเย็นๆเฮ็ดสบายๆ ข้าวแลงมื้อนี้อั่น ไปตลาดครับ ได้ปลานิลมา วัดเทื่อแรกได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ เทื่อที่สองได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ค่อนข้างเหวี่ยงเนาะครับเนาะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์แป้งขายอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับ สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวกุไก่ในช่องอีสานบ้านข่อย วันนี้นะครับบ่าวกุไก่จะพาพี่น้องมากู้มันครับ นี่นะครับ แปลงมัน ไปสิเป็นยังไง ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ไป อันนี้เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ ทางนี้เป็นทางทิศตะวันตกครับ ห้าโมงแลงแล้วครับ ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที ตอนนี้ก็ได้ออกมาครับ แม่น้องอลิศสองคนนะครับ มาเฮ็ดเวียกยามมื้อแลง ส่วนกัน ส่วนกันมาเฮ็ดยามมื้อแลงครับ อากาศเย็นๆเฮ็ดสบายๆ ข้าวแลงมื้อนี้อั่น ไปตลาดครับ ได้ปลานิลมา แม่อลิศจัดการดังไฟแล้วก็ให้ยายย่างไว้ทานนะครับ เลยชวนกันออกมานา ออกมาให้ มาเฮ็ดเวียกไว้ท่าครับ โอ้พี่น้องควายขี้โปมจากหลายควายเด้ ย่างมาหนึ่งหัน เห็นบ่ครับนี่ควายขี้โปม พ่อสองควายแล้วครับ แต่เก่าให้นี่ควายขี้โปมมันหลายเลยครับนี่ บ่บ่แม่นกู้มันแล้วสิได้ อาหารนำบ่ครับนี่ กินปีละเทื่อครับ <laughs> บ่ค่อยมีเวลาหาเนาะครับเนาะ ได้กินขี้โปมปีละเทื่อ นี่ครับ
กู้มาแล้วต้องไปกินโป่ง
เออ กลับมาสองคนมาเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง เป็นแต้มต่อเข้าไป มื้ออื่นมันจังสิแล้วแล้วแต่เร็วเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับ แม่น้องอลิศก็ทำหน้าที่ ฟัน ลำมันเนาะครับ ให้ได้ขนาดที่เหมาะสม ตัวต้นพันธุ์นี่เราบ่ได้เก็บนะครับ ก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดไป ส่วนกูไก่ก็สิใส่ เหล็กงัดหัวมันนะครับ นี่บางคนก็เอิ้นแมคโครงัดหัวมัน ตัวนี้งัดนะครับ ก็เฮ็ดได้ประมาณนึงก็ ถ้าได้เวลาสมควรแลงมากะสิเข้าเมือ นะครับเฮ็ดเป็นแต้มต่อซื่อๆมีฟ้าฮ้องมาอยู่นิดนึงครับแต่ว่าฝนบ่ทันได้มี เอาว่ากันไป โอเคเดี๋ยวบ่าวกูไก่ไปงัดหัวมันก่อนครับ สำหรับตอนแลงของมื้อนี้นะครับ ออกมาเฮ็ดกันสองเฒ่านะครับ กูไก่ครับแม่น้องอลิศ ก็แบ่งหน้าที่กันแบบนี้ครับคือ แม่น้องอลิศสิเป็นคน ฟันต้นมันให้เนาะครับ ฟันออกให้เหลือประมาณหัวเข่าเฮาเลยครับเพียงหัวเข่าเฮาเพราะว่าเวลาเฮามาดึงเนาะครับเฮาจะได้บ่ต้องก้มหลาย ก็สิเฮ็ดให้เฮาบ่ปวดแอว ถ้าเฮาเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดต้นเตี้ยเกินไปก็ สิปวดแอวเนาะครับเวลามาก้มเอาแต่ว่าถ้าเฮ็ดต้นสูงเกินไปก็สิ เกะกะนะครับเวลาที่เฮามาขอนหัวมันเพราะฉะนั้นแล้วก็ตัดระยะเข่านี่แหละครับเป็นระยะกำลังดี กับกูไก่ก็งัดนำก้นไปครับ ตัวนี้ก็งัดง่ายนะครับงัดง่ายเพราะว่า เอ่อ เฮาใช้แรงงัดแรงคานเนาะครับหลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการเฮ็ด ถ้าเป็นปีกายนะครับปีกายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ ส่วนมากก็สิ ถอนเอานะครับบ่ได้งัดเอาแบบนี้ ปีนี้ ก็มีงัดบ้างครับปีกายแต่ก็บ่หลายก็ถอนเอาซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า ฝนช่วงหน้าฝนปีกายเนี่ยฝนสิตก ดีกว่านี้เนาะครับ พอฝนตกมาเฮ็ดให้เราถอนได้ง่ายแล้วก็ บวกกับปีกายนี่ปลูกมันบ่ลึกพร้อมครับปลูกมันตื้นก็เลยเฮ็ดให้เราถอนได้ง่าย ข้อเสียของการปลูกมันตื้น ก็คือหัวมันมันโผล่ขึ้นมาดิน พอหัวมันโผล่ขึ้นมาดินมันถูกแดดครับ ถูกแดดก็ เวลาถูกแดดเผามากๆนี่มันก็สิเน่าครับ ถึงบ่เน่าหัวมันก็สิแข็งกระด้างเฮ็ดให้มันบ่มีแป้ง พอเราเอาไปขายสิเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์แป้งเรามันบ่ได้ ตามความตั้งใจเรา เว้า เว้าง่ายๆว่าหัวมันถูกแดดแล้วมันบ่มีแป้ง เอ้า เว้าให้เข้าใจประมาณนี้ครับ สำหรับช่วงที่เรามาเฮ็ดนี่ครับก็มีฟ้าร้องมาเป็นระยะระยะ ก็ อาจสิมีแนวโน้มครับว่าในแลงนี้ฝนก็สิตกครับ ก็ถ้าเรามา ตัดใบไว้เนาะครับก็สิเฮ็ดให้เราสะดวกในมื้อเช้าครับ ถ้าตอนเช้าแล้ว เรามาตัดใบในขณะที่ใบเปียกนะครับมัน เป็นแบบเปียกคักโพดครับ คือมันบ่ดีครับ มันเป็นฟีลที่แบบบ่บ่ดีปานใด ถ้าเรามาตอนเช้าแล้วได้มางัดได้มาเอาขึ้นจากดินเลย โดยที่เราบ่ต้องมาเปียกน้ำจากใบนะครับ มันก็เป็นฟีลที่ดีมากกว่า ถึงว่ามื้อแลงฝนบ่ตกนี่ น้ำหมอกก็สิลงหลายครับช่วงนี้ เพราะว่ามันมีความชื้นสัมพันธ์ในอากาศสูงในตอนเช้านะครับ หมอกก็ลงหลายก็เป็นบ่ดีคือเก่าครับ ว่าง่ายๆว่าเออในตอนแลงถ้าเราได้ อ่า ตัดใบตัดใบไว้นะครับ มื้อเช้ามาเราบ่เปียกก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ก็ตอนนี้ก็ขออนุญาตถอดเสื้อออกนะครับเนาะ เพราะว่าอบอ้าวเหลือเกินครับ ร้อนแรงอบอ้าวนะครับ ถอดเสื้อให้ระบายอากาศเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เราก็เฮ็ดแต่เราเอง บ่ บ่มีคนนะครับ หมายถึงว่าบ่มีคนอื่น ก็มีแต่ไทเราเองครับ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ครับ ถอดเสื้อเฮ็ดไปเลยนะครับ บ้านเราเบิดๆเลยครับ ส่วนลำมันกับใบมันของเรานะครับ เราก็สิเฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดครับ ในเรื่องนี้ก็บ่ได้ขายเนาะครับ บ่ขายแล้วก็บ่ได้เก็บไว้พร้อม ตัวนี้เฮ็ดเป็นปุ๋ยพืชสดเลยครับ เอาอันนี้กับมือต่อมาแล้วนะครับ มากูต่อ โอ้ย หัวมันกองโจ้โกอยู่ครับนี่ คักแน่คักแน่ เดี๋ยวยังกู้บ่ทันแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็รถเตรียมมาแล้วครับนี่ เตรียมมาใส่ละ โอเค เดี๋ยวไปกู้เพิ่ม ให้มันได้พอใส่รถพอดีพองามเนาะครับเนาะ ตามศักยภาพเรา ตามกำลังเรา โอเคครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ ที่กุ๊กไก่กับแม่น้องอลิศมาเฮ็ดไว้ตอนแลง อันนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ของมื้อเช้าต่อมาเราก็มาลุยงานต่อ สำหรับอันนี้ก็มากันครบทีมเนาะครับ สี่คน มีพ่อมีแม่มีกุ๊กไก่มีแม่น้องอลิศนะครับ สี่คน ก็แบ่งหน้าที่กันแบบลงตัวครับ อ่า ฝั่งสุภาพสตรีเพิ่นก็สิค่อนหัวมันเนาะครับ ฝั่งสุภาพบุรุษก็พ่อเลาก็สิตัดใบแล้วก็ตัดใบแล้วก็สิมาเอาขึ้นจากดินครับ ส่วนกุ๊กไก่ก็สิงัดหัวมันขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศค่อนข้างแดดแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ แดดร้อนแต่เช้าเลย เมื่อคืนนึกว่าฝนสิตกมาก็ตกมาพอดินลายนี่แหละครับ บ่พอสิได้หยังนอนดอก ตกมาบ่หลาย มื้อนี้ก็ยังสูบน้ำใส่ข้าวอีกเนาะครับเนาะ มีสองภารกิจนำกันมื้อนี้คือกู้มันแล้วก็สูบน้ำใส่ข้าวครับ หัวมันในมื้อนี้ก็ดีพอสมควรครับ ถ้าพี่น้องสังเกตสิเห็นว่าเห็นบ่ครับ ค่อนออกมาแล้วกองถี่ๆกันเลยครับพี่น้อง หัวมันอยู่ในเกณฑ์ที่เราพอใจครับ หัวมันดี ก็คิดว่าสองแถว สองแถวนี้ก็สิเต็มรถครับ ก็ลุ้นไปนำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวฮอดตอนเอาขึ้นรถเราก็สิได้รู้ดอกครับว่ามันสิเต็มบ่เต็ม ก็สภาพอากาศแบบนี้นะครับ แล้งแบบนี้ก็มันสำปะหลังก็มักอยู่ครับ มักตรงที่ว่า เออ มันสำปะหลังเราในหน้าแล้งปีนี้ก็แล้งแรงครับ มันบ่ใหญ่เลย แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีครับ เป็นโอกาสที่มันเราสิได้ใหญ่นะครับเนาะ สังเกตเบิ่งใบครับ ใบมันนี่ปกติแล้วมันต้องโลนหลายกว่านี้ครับ อันนี้ก็บ่ทันได้โลนหลายเท่าที่ควร ก็โลนอยู่ แต่ว่าก็บ่ทันได้หลายเท่าที่ควรนะครับ จริงๆใบมันต้องโลนได้ได้มากกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าอากาศแบบนี้ครับ ก็เฮ็ดให้เรามีโอกาสให้มันสำปะหลังเราเติบโตได้ เพราะว่าถ้าฝนมาแรงๆนะครับ ฝนมาคักๆ เราก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวออกครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันก็สิเน่า ก็สิบ่ได้ขาย ว่าง่ายๆซะ อืม อันนี้เราก็เก็บออก ค่อยๆกู้ไปสบายๆนะครับ มื้อละรถชิวๆเลยครับ บ่เมื่อยครับ เราก็แบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว ในส่วนของราคามันสำปะหลังปีนี้ก็บ่ได้ใกล้ปีกายเลยครับ ปกติปีกายหนึ่งรถเราได้ประมาณเงินประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ปีหกหก ส่วนปีนี้นะครับ ปีหกเจ็ดเราได้เงินเพียงรถละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อรถเท่านั้นเอง ก็เป็นจะได้ล่ะ เป็นข้อเปรียบเทียบเนาะครับเนาะ อืม ระหว่างปีนี้กับปีกาย อ่า แล้วก็มาถึงขบวนการสุดท้ายในการกู้มันมื้อนี้นะครับ ก็คือการเอาขึ้นรถครับ วิธีการของเรามื้อนี้คือเก็บใส่เข่งแล้วก็เอาขึ้นรถนะครับ โดยแบ่งหน้าที่กันก็คือ อ่า แม่น้องอลิศกับพ่อนะครับ เป็นคนเก็บ กูไก่เป็นคนแบก แล้วก็พ่อเป็นคนยกเข่งให้อีกเที่ยหนึ่ง ส่วนแม่นะครับ ก็ยังฟันยังคอนหัวมันไปทันได้แล้วครับ เพิ่นก็คอนถ่า เราเก็บถ่านะครับเนาะ แบ่งหน้าที่กัน ก็สำหรับขบวนการนี้แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ก็เต็มรถนะ ใช้เวลาค่อนข้างหน่อยเนาะครับ หนึ่งชั่วโมงได้มันประมาณสองตันห้าถึงสามตัน ก็ถือว่าเร็วนะครับพี่น้อง คันเป็นสมัยแต่กี้แต่ก่อนโอ้ย กู้กันสิบคน สิบห้าคน ได้มันแค่มื้อละห้าหกตันหนึ่ง แต่นี่ก็ถือว่าเก่งครับ เราเฮ็ดกันบ่กี่คน เราก็ว่าง่ายว่าเฮ็ดแล้วแต่เช้าเลยครับ บ่ได้สายจักเม็ด อืม เฮ็ดแล้วแต่เช้าเลย ถือว่าเราพัฒนาฝีมือเราขึ้นหลายนะครับ จากแต่กี้แต่ก่อน แต่กี้แบกนี่บ่ได้แบกแบบนี้นะครับ ต้องแบกขึ้นรถหกล้อครับ รถหกล้อ ถ้ารถผู้ใดเป็นรถแก่มันนี่ก็สิมีบันไดปีนขึ้นประจำตัวนะครับเนาะ เราก็แบกใส่เข่งแล้วก็ปีนขึ้นบันไดรถหกล้อ อืม ค่อยเฮ็ดไป ก็มีหลายคนถามว่าเฮ็ด YouTube ได้รายได้หยังบ่นะครับบ่าวกุ๊กไก่ก็สิตอบตรงนี้เลยเนาะครับว่าก็บ่ได้หยังครับ เพียงแต่ว่าอยากเฮ็ดซื่อๆนะครับ อยากเฮ็ดเอ่อให้พี่น้องเราที่เขามารับชมได้เห็นว่า เออ มันมีแนวทางการเฮ็ดเกษตรแบบนี้อยู่ ยังมีอยู่นะครับ บางคนพี่น้องก็บอกว่า เออ ผมก็เฮ็ดแบบนี้คือกันนะครับ ก็แสดงว่าเรามีเพื่อนร่วมทางนะครับเนาะ มาแชร์มาแบ่งปันกันครับ มาเบิ่งผลประกอบการกันจักหน่อยนะครับเนาะ อ่า ราคาป้ายอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบห้าครับ อันนี้ได้ขายช่วงบ่ายสามเนาะครับเนาะ ได้ขายช่วงบ่ายสามเลยครับ แสดงว่ารถรถอยากอังครับพี่น้องช่วงนี้ <coughs> อ่ะ น้ำหนักที่เราได้ไปครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กิโลกรัมครับ หักดินนะครับ หนึ่งร้อยสอง กิโลกรัม คงเหลือน้ำหนักที่เราได้ขาย สองพันสามร้อยสามสิบแปด กิโลครับ เปอร์เซ็นต์แป้งครับ เปอร์เซ็นต์แป้งวัดเทื่อแรกได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เทื่อที่สองได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์แป้งนี่ค่อนข้างเหวี่ยงเนาะครับเนาะ ก็ได้เปอร์เซ็นต์แป้งขายอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มาจาก ยี่สิบหก บวก ยี่สิบสอง แล้วก็หารด้วยสองเนาะครับเนาะ สิเป็นเปอร์เซ็นต์แป้งเฉลี่ยเนาะครับ เปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบสี่ ได้ราคาขายอยู่ที่ สองบาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งกิโลกรัม เป็นเงินทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทครับ รถนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นผลประกอบการเนาะครับ ถ้าพี่น้องเข้ามารับชม บ่าวกุ๊กไก่ก็ขอกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กัน คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเนาะครับเนาะ เป็นจั่งใด โอเค สำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ